สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวหนังสือของ คุณรงค์ วงษ์สวรรค์นะคะ คือ รงค์ วงษ์สวรรค์นี่เขาเป็นศิลปินแห่งชาติของประเทศเรานะคะ ด้านนักเขียน แล้วก็ ผลงานเขาค่อนข้างเยอะมาก แต่ว่า แฟนๆหนังสือที่แบบเป็นคนไทยส่วนใหญ่ก็จะรู้จักคุณรงค์ วงษ์สวรรค์กันนะคะ คือ อย่างบางคนเนี่ย อย่างเราเองเนี่ยก็สะสมหนังสือของคุณรงค์ไว้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้อ่านทุกเล่มนะ คือบางเล่มก็คือยังไม่ได้อ่าน คือยังเก็บไว้อ่านอยู่ก็แบบ แต่วันนี้ก็จะมารีวิวหนังสือที่อ่านให้ฟังก่อนก็แล้วกันเนาะ ก็แบบ เล่มแรกก่อนเลยคือ เล่มนี้ หอมดอกประดวนนะคะ คือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบ วัยรุ่นในไร่อะไรอย่างนี้แหละ แล้วก็แบบ มันเป็นเหมือนหนังสือแบบบทสนทนาของกลุ่มเพื่อนมากกว่า แต่ว่าชอบชื่อตัวละครไง ชอบมากแบบ มีอะไรบ้างเนี่ย มี ชื่อแต่ละคนแบบ คือชอบมากอะแบบ โฉนไพลำอะไรเงี้ย คือสุดยอดอะ คือเรื่องนี้คือสนุกมาก คือต้องอ่านเองอะ คือพูดยากแบบ หอมดอกประดวนนี่คือเป็นหนังสือที่แบบ สนุกเล่มนึงของคุณรงค์อะ เคยได้รางวัล อ๋อไม่ใช่ แต่ว่า อ๋อ คือเคยได้รางวัลวรรณกรรมแนววิจิตรภาษาด้วย คือ คิดว่าเพื่อนๆหลายคนใน ที่ติดตามชมเนี่ยก็คงจะแบบอ่านหนังสือเล่มนี้กันบ้างแหละ เพราะว่า ตอนเด็กๆอ่ะ เราก็เคยไปงานศพของเขานะ เคยไปถ่ายรูปไปอะไรให้เขาเนี่ย เคยไปช่วยอยู่ แล้วก็ เรื่องนี้ก็สนุก นี่ เปลี่ยวคอนกรีต แต่ว่าแบบ ถามว่ามันเป็นเชิงแบบหนังสือของคุณรงค์บางเล่มเนี่ย มันไม่ใช่เชิงนวนิยาย 100% นะ มันเป็นเชิงเหมือนแบบเล่าเรื่องอะไรแบบ บางทีก็เล่าแบบไม่มีที่มา ไม่มีตอนจบอะไรเงี้ย คืออยู่ดีๆก็เล่าให้ฟังแบบ เกี่ยวกับ อะไรก็แล้วแต่ที่เขาอยากจะเล่าอ่ะ เพราะว่าคุณรงค์เนี่ยเขาจะไปอยู่เมืองนอกไง เขาเคยไปอยู่เมืองนอกมา เขาก็จะเอาเรื่องที่เกี่ยวกับเมืองนอกมาเล่าให้ฟังด้วย อันนี้ก็จะเกี่ยวกับแบบ แต่ว่าหนังสือส่วนใหญ่ของแกเนี่ยคือ18บวกนะคือแบบ บางทีมันจะมีแบบมันจะออกแนวอีโรติกหรือว่าแบบพูดสั้นๆก็คือกามอ่ะ <laughs> คือกามด้วยคำพูดคือคำพูดผู้ใหญ่เขาพูดกันอ่ะแบบบางคำก็ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่าตอนเด็กๆเราชอบไงคือใช่ไหมเราเห็นอะไรแบบที่เขาห้ามเราดูห้ามเราอ่านเราก็จะชอบไปอ่านมัน บางทีก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับศัพท์แสลงอย่างคำเนี้ย อย่างในเนี้ยเขาก็จะแบบ มีการแปลเพลงหรือว่าแปลกรของฝรั่งอะไรเงี้ยของชาวต่างชาติภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยแล้วก็ มันไม่ได้เป็นคำพูดที่สุภาพอะแบบ ค่อนข้างต้องเป็นผู้ใหญ่อ่านอะคือถ้าเด็กอ่านก็คงแบบเอาไปพูดต่อแล้วเขาคงรับไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะเคยทำแล้วไงเคยไปพูดต่อแล้วก็ โดนด่า แต่คือหนังสือเล่มเมื่อกี้เนี่ยคือได้เป็นของขวัญคริสต์มาสนะคือเพื่อนที่โรงเรียนซื้อให้ คือ เรื่องนี้ก็สนุกนี่เรื่องนี้คืออ่านหลายรอบมาก ชื่อเรื่องดลใจภูมิลิน คือเรื่องนี้นี่คือแบบ อีโรติกเลยอะคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายเจ้าชู้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ไปเที่ยวตามซ่องตามผับอะไรเงี้ยแบบคือมันเป็นนิยายอีโรติกอะแบบ นิยายหืดกามหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> ชอบอ่านปะ คือถ้าชอบอ่านก็ ของคุณรงนั่นแหละสนุกสุดละ มันไม่ได้มีแต่เรื่องหื่นกามหรืออะไรงี้นะคือมันก็มีเรื่องอื่นด้วยอะแต่คือคนมาอ่านเขาก็หวังเรื่องนี้แหละใช่ปะ เหมือนเราดูหนังเอ็กอะเราก็ต้องแบบหวังดูอะไรอะหวังดู ผ้าห่มเนี่ยเหรอหวังดูชุดมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม แต่ว่าภาษาเขาดีไงคือมันไม่ใช่แบบ ไม่ใช่เหมือนแบบ นะเคยอ่านมาตามหนัง <laughs> เหมือนดูหนังอะคือหนังนี่ก็คือถ้าเป็นหนังก็คือหนังเรทอาร์ ค่อนข้างจะแบบมีภาษาที่แบบสละสลวยแล้วก็ นี่ก็อ่านหลายรอบอยู่นะ คือเรื่องนี้คือหลายรอบอยู่เพราะว่า ซื้อมาตั้งแต่เด็กแล้วไง แต่คือเล่มนี้เด็ดสุดเลยคือคุ้มมากใครที่ชอบอ่านของคุณรงค์ วงษ์สวรรค์นะแล้วก็แบบไม่รู้มีใครทันซื้อหรือเปล่า อันนี้คือรวม5เรื่องไว้ในเล่มเดียวเลยดู เหมือนมหกรรมอวดของช่วงนี้ติดไวรัสระบาด อันนี้มี5เรื่องในเล่มเดียวเลยนะ ถูกมาก659บาท นี่ไงสนิมสร้อยเสเพบอยชาวไร่ ปีนตลิ่งมาเฟียก้นซอยมาดเกี้ยวคือแบบเราชอบภาษาของคุณรงอ่ะคือเป็นภาษาแบบ บ้านๆแล้วก็สละสลวยอะไรเงี้ย อย่างคำว่า square อ่ะคือนี่เราชอบอ่านประวัติแกไงอย่างคำว่า square อ่ะ แบบ อย่างสยามสแควร์อะไรเงี้ยคือครั้งแรกเนี่ยมาจากคุณรงค์ก่อนก็คือคำว่าบางลำพูสแควร์ใช่ไหม แล้วก็มีคนเอาไปใช้ต่อคือพอแกอยู่เมืองนอกไงแกไปเที่ยวเมืองนอกเป็นช่างภาพด้วย อันนี้เราก็มีหนังสืองานศพแกนะแต่ว่าแบบบางเล่มก็คือหายอ่ะคือเราเป็นคนย้ายบ่อยไงชอบไปอยู่ตามหอตามอะไรเงี้ยแล้วก็หนังสือหายบ่อยมากอันนี้เราก็ได้มาจากเป็นที่ระลึกของงานศพเขานะ อันนี้เราก็ดูบ่อยคือ ประวัติอะไรแกเราก็อ่านหมดอ่ะ คือถือว่าเป็นหนังสือที่ดีอ่ะของคุณรงค์นี่คือหนังสือที่ดีมากอ่ะ บางทีก็เป็นแบบ แบบเขียนเสียดสีสังคมหรือว่าแบบนักการเมืองหรือว่า นิสัยของคนหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมีการเปรียบเทียบอะไรอย่างงี้หลายอย่าง แบบเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราไม่รู้จักอ่ะแบบบางอย่างนี่คือเราไม่รู้จักนะแต่เราได้อ่านหนังสือเนี่ยเราก็จะเหมือนเราเดินทางไปกับแกเลยอ่ะ แต่ถ้าใครแบบเป็นคนที่แบบชอบอ่านนิยายแนวรักโรแมนติกหรือว่าแบบแนวแบบ แฟนตาซีอะไรเงี้ยอย่างนั้นเลยอ่ะคือภาษาเขาก็จะแบบเป็นภาษาแบบสวยงามเลยใช่ไหมไม่มีศัพท์แสลงไม่มีอะไรแต่ว่า หนังสือคุณรงค์อ่ะเขาก็จะมีแบบศัพท์แสลงบ้างมี คำพูดอะไรที่แบบบางคนฟังแล้วอาจจะรับไม่ได้อ่ะแต่ว่า เราคิดว่ามันพูดจริงอ่ะมันพูดแบบมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ บางทีก็แบบมีคำว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ห่าอะไรเงี้ย <laughs> คือสมัยก่อนพูดแบบนั้นคือหยาบแล้วไง แต่ว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายนะแบบบางคนก็รู้สึกว่าหนังสือของรงค์ วงษ์สวรรค์อ่ะค่อนข้างอ่านยาก เพราะว่าภาษาบางคำเขาอ่ะเป็นภาษาแบบศัพท์สูงถึงมันจะดูหยาบคายแต่ก็เป็นศัพท์สูงนะไม่ใช่ภาษาแบบ ฉันเธออะไรแบบนี้ง่ายๆแบบ บางทีก็ เปรียบเทียบกับสิ่งที่คนแบบ ไม่มีความรู้ไม่รู้จักไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้นี่คือไม่ใช่ว่าอ่านหนังสือไม่ออกอะไรเงี้ยนะแต่หมายความว่าคนที่แบบมีความรู้ด้านสังคมหรืออะไรเงี้ยบางทีเขาก็ไม่เข้าใจอ่ะ เขาก็ไม่เข้าใจว่าคุณรงค์เขาต้องการจะสื่ออะไรอะไรเงี้ยคือมันเป็นหนังสือที่ต้องใช้ความคิดเยอะอ่ะ ก็ เล่มสุดนะ แล้วก็แบบมีหนังสืออย่างสัตหีบไม่มีลาก่อนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับ แบบสะท้อนสังคมของสัตหีบแบบ เป็นช่วงที่แบบเขา คือคุณรงค์สวรรค์เวลาเขาจะเขียนหนังสือกับอะไรเขาก็จะไปอยู่ที่นั่นเลยนะเขาไปศึกษาไปอะไรเงี้ยนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตหีบอะไรอย่างงี้ ถามว่ามีเยอะไหมก็เยอะอยู่หนังสือของคุณรงค์ก็เยอะมาก เยอะสุดๆคือว่าแบบสะสมไว้สมัยก่อนเนี่ยคือไม่เอาเงินไปทำอะไรเลยเอาเงินไปซื้อแบบ หนังสือของคุณรงค์อะไรอย่างนี้เลยอะแบบ อย่างเรื่องตาคลีอย่างเงี้ยตาคลีเขาก็จะแบบ เขียนสะท้อนของชีวิตของคนที่ตาคลีว่าแบบ มันแย่ไหมมันดีไหมมันอยู่ยังไงเงี้ยคือเราก็แบบได้เรียนรู้ ที่ตรงนั้นจริงๆอะจากหนังสือของเขาอะว่าแบบแล้วเวลาเราไปคุยกับคนอื่นที่แบบเขามาจากที่นั่นหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอะคือเราก็เลยคิดว่าหนังสือของคุณรงค์เนี่ยคือแบบ มันมีค่านะแบบมีค่าน่าสะสมมากกว่าอะไรเงี้ย อย่าง ยี่หว่าไชน่าทาวน์เนี่ยก็คือแบบคือมันเป็นแนวแบบสารคดีอะเป็นแนวแบบหนังสือสารคดีด้วยแล้วก็เขียนออกมาให้เราแบบเข้าใจได้อะไรเงี้ยแต่บางคนก็ไม่ได้ชอบนะคือเราเคย ลองไปถามหลายคนเขาอ่านเขาก็ไม่ชอบนะ คือมันแล้วแต่คนชอบแต่ว่าถ้าส่วนตัวเนี่ยคือชอบมาก ชอบสุดๆยังไงเดี๋ยวก็เจอกันอีกเพราะว่าหนังสือเยอะมากของที่สะสมของนักเขียนไว้ยังไงก็จะเอามารีวิวให้ดูอีกก็ เพื่อนๆคนไหนชอบอ่านหนังสือก็อย่าลืมซื้อไปสะสมกันนะ เจอกันเจอกัน